งานศพสจโต้งบอกเล่าเรื่องราวครบจริงๆในมิติของข่าวอาชญากรรม สามารถอ่านได้จากงานศพสจโต้ง
ใช่ค่ะ
ในมิติข่าวการเมืองก็สามารถอ่านได้จาก งานศพของสจโต้ง
โดยไม่ต้องอาจจะมีเสียงพูดใดๆ แต่ต่อจิ๊กซอว์จากภาพจากเหตุการณ์ในงานนะคะ
แค่ภาพ แค่ภาพ
หรือบางข้อความสั้นๆ
โอเคเอาภาพแรกขึ้นมาก่อนเอาภาพแรกขึ้นมาก่อนเอาภาพของแทนไทย
เชิญค่ะ
ไอ จี Story
เมื่อสักครู่นี้
เมื่อสักครู่
อ่ะไปดูกัน
โอเคใน ไอ จี Story ของแทนไทย
ณรงค์กุล
ได้โพสต์ภาพได้โพสต์ภาพ ขณะไปเคารพศพสจโต้ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็บรรยายว่า
ด้วยรักและคิดถึง
เสมอครับ
เสมอครับ พี่โต้ง
พี่โต้ง
พี่โต้ง เรียกพี่โต้งอืม
โอเค ก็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 รุ่นพี่อ่ะ
ใช่
ก็รุ่นพี่
อืม
ก็เมื่อสักครู่ตอนต้นรายการจำได้ใช่ไหมครับเบรกแรกเลยเราได้หยิบฉวยเอาแชทไลน์ที่แชทคุยกันระหว่างสจโต้งกับแทนไทยมันมีคำคำหนึ่ง
พี่รักมึง
พี่กูรักมึงว่ะจากใจ
อืม อืม แต่เขาแทนตัวเองว่าพี่อืม
ย่อๆนะกูรักมึงว่ะจากใจประมาณนั้นแล้วพอมาต่อด้วย ไอ จี Story เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วของแทนไทยมันก็พิสูจน์การยืนระยะระหว่างผู้ชายสองคน ถามว่าความสัมพันธ์ของผู้ชายสองคนนี้พัฒนาไปถึงไหน เขาก็ พูดกันสนั่นหวั่นไหว จริงไม่จริง confirm ไม่ confirm ผมก็รอพี่แทนไทย
มายืนยัน
อธิบายความ
อืม
ถ้าพี่แทนไทยไปเสธข่าวของน้องหมาแก่น้องหมาแก่ก็ยินดีที่ ก็กล้าที่จะหยิบฉวยเอา สิ่งที่พี่แทนไทยปฏิเสธข่าวมาอ่านให้ทั้งสังคมได้รับฟังกันนะครับแต่สังคมจะคิดอย่างไรไม่เกี่ยวกับผมนะ คือมันมีข่าวพูดกันซุบซิบซุบซิบว่าพี่แทนไทยเป็นท่อน้ำเลี้ยงของสจโต้งไอ้ยี่สิบล้านที่จะไปจ่ายเป็นค่าหลีกทางให้ใครบางคนเนี่ยก็มาจาก
ก็ให้ไป
แทนไทยนี่แหละไม่แปลกใจ
แทนไทยเขาว่ากันเขาว่ากัน เขาว่ากัน
นอกจากนอกจากแทนไทยยังมีผู้ชายอีกคนหนึ่งไปเคารพศพไปแสดงความเสียใจในงานศพของสจโต้ง
ค่ะ
ผู้ชายคนนั้น ในยุทธจักรเขาเรียกกันว่าบังมัดคองตัน
ทำไมคุ้นจัง คุ้นมากนะ
บังมัดคองตันเนี่ย
อืม
ชื่อนี้โอ้โห
เคยเป็นประเด็น
ยุทธจักร กลางคืนใครไม่รู้จักบังมัดคลองตัน
อืม
ในในยุทธจักรกลางคืนเนี่ย เฉพาะ ขาใหญ่ๆ ล้วนผ่านการล้วนเคยใช้บริการบังมัดคลองตันไปแล้วทั้งสิ้น
อืม
ไม่ธรรมดานะ
อ่า ไม่ธรรมดา
จำได้ไหมครั้งหนึ่งเราเคยเอาคลิปวันเกิด ของบังมัดคลองตันมาเปิดออกอากาศ และเราก็ได้ชี้ให้ดูว่า งานวันเกิดระดับบังมัดทองคลองตันแขกที่ไปร่วม happy birthday เนี่ยมันขนาดไหน วันอยู่บำรุง
อ่า ใช่ ใครอีก
หม่ำจกมกก็ไป
อ่า ใช่ ใครอีกนะ
เอกภพสายไหมต้องรอดก็ไป
อ่าตอนตอนนั้นมีภาพมีภาพชัด
เยอะหลายคน
อืม
ระดับระดับโอ้โหระดับดาวฤกษ์ในแวดวงการเมืองดาวฤกษ์ในแวดวง ดาวฤกษ์ในยุทธจักรหลากหลายวงการก็แล้วกันยัง ต้องไป happy birthday บังมัดแสดงว่าบังมัดธรรมดาไหม
ไม่ธรรมดาบุคคลนี้
ยุทธจักรกลางคืนต้องใช้บริการบังมัดคลองตัน
อืม
พูดได้คำเดียว
ค่ะ
ถ้าผมจะโยงสถานบันเทิงอีกหนึ่งที่ของนักการเมืองใหญ่คนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ใช้บริการบังมัดคลองตัน และถ้าใช้บางเอาชื่อบังมัดคลองตันมาผูกกับนักการเมืองมาผูกกับสจโต้มาผูกกับแทนไทยมาผูกกับอะไรอูวุ่นวายมากมายไก่กองทีเดียวเอากันอย่างนี้ บังมัดให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ในงานศพบอกว่า ผมติดค้างพี่ชายคนนี้หมายถึงติดค้างสจโต้มากมายเหลือเกินในชีวิตนี้
อืม
พี่คนนี้ช่วยเคลียร์
อ่า
คดีเว็บพนันให้กับผม
อืม
ช่วยเคลียร์คดีเว็บพนันให้ผม